ถ้าผมเข้าอินเดียได้ ผมควรเริ่มที่ไหนต้องไปคุยกับใคร
อินเดียเป็นโลกที่ตายแล้ว ลืมผู้ติดเชื้อคนแรกซะ
ผมทำไม่ได้ สายไปที่จะสร้างกำแพง เวลาใกล้หมด ผมต้องการทางแก้ ผมต้องการคำตอบผม
ผมไม่มีคำตอบหรอก ที่คุณทำได้คือหาวิธีหลบ
เสียงดังไป เสียงดังไป มันปีนข้ามมาแล้ว
Command, we have a breach in Salvation Gate. They're coming over the wall.